พ่อเจจากระยองขอบคุณค่ะ ขอซาวเน้นหนูเพิ่มขอบคุณค่ะ ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกยิ้มข้างนอกช้ำใน น้ำคำหวานที่รินรสใจ เขาหลอกใช้ก็รู้ ของสูงค่าแต่ราคาแสนต่ำ ช้ำหรือเปล่าคิดดู น้ำใจรักที่ให้เขาอยู่ หรือจะสู้น้ำ ร้องกันจ้า เป็นบันได เป็นเรือจ้างเป็นหนทางให้เดิน เขาจะมา ไม่ว่า รักเขามากเราก็ให้เขาหมด เหลือแต่หยดน้ำตา หัวใจวิวก็ปลงเสียว่า เราเกิดมา ใช่ น่ารักมากๆเลยฟิวเจอร์พาร์คเนี่ยอยากจะมาทุกวันเลย ช่วยหนูร้องเพลงกันดังลั่นเลย ขอบคุณค่ะ ร้องกันจ้า เป็นบันได เป็นเรือจ้างเป็นหนทางให้เดิน พบบ่อทองก็พบบ่อเงิน เขาจะมา ไม่ว่า รักเขามากเราก็ให้เขาหมด เหลือแต่หยดน้ำตา หัวใจหิวก็ปลงเสียว่า เราเกิดมา ใช่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับนักร้องด้านหน้าเวทีนะคะ ร้องเพลงเก่งกว่าหนูอีกนะคะ เดี๋ยวให้ขึ้นมาร้องแทนดีกว่ามั้งคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้หนูต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณบกขอบคุณค่ะ บกต้นข้าวนิวด้วยนะคะ พี่เอกอัคคี นั่งอยู่ตรงนี้ เสียงปรบมือให้พี่เอกกับคุณแม่ด้วยนะคะ มามอบ พี่เอก พี่เอกใช่ไหมคะ พี่เอกอัคคีเอาพระหลวงปู่ทวด มาฝากไว้ให้หนูหนึ่งร้อยองค์ สร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เดี๋ยวหนูจะแจกแฟนเพลงนะคะ แจกยังไงดีอะคะ ตอบคำถามรับรางวัล เดี๋ยวทำกิจกรรมกับทางเพจดีกว่าเนาะ น่าจะสนุก เนาะ เดี๋ยวทางเพจติดตามเพจต้นข้าวสุปรียานะคะ เดี๋ยวจะเป็นแอดมินตอบเองทุกแชทเลย ใครอยากได้พระดีมากนะคะ เดี๋ยวรอกิจกรรมทางเพจต้นข้าวสุปรียานะคะ ขอบคุณค่ะ พ่อพ่อแม่จ๋า ช่วยหนูร้องเพลงนี้ดังๆเลยนะคะ พร้อมไหมจ๊ะ เสียงเบามากเลย พร้อมไหมจ๊ะ ไปเลยจ้า ช่วยหนูร้องด้วยนะคะด้านนี้ มีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟไม่เคืองมา อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่งเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงถั่ว เจอสาวงามทรงอยากไปลองตามัว ไม่คว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไหร่ ดังอีกนิดดังอีกนิดได้ไหมคะ สุดยอดจ้า หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตา ฝากน้องมั่งเด้อ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อ อย่าให้งามกลับมาย้ำน้ำใจ หากว่ามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน ย่านั่งตรงนี้ดิ ใส่ไม่ได้ เขาบอกว่าแบงค์พันให้ใส่กระเป๋า เก็บเงินได้เท่าไรนะพี่ มา ที่บนฟ้า เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับบ้านซื้อผ้าตาตาฝากน้องมั่งเด้อ อย่าให้คอยเพ้อ นะพี่อยากมีเสื้อ อย่าพายิ้มงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากว่ามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับ นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ต่ออีกสักหนึ่งบทเพลง ให้น่าทาน ใครร้องได้ช่วยหนูร้องด้วยนะคะ โอ้ย ฟังเสียงคนไกลๆจากเครื่องไฟของคนบ้านใต้แต่งงาน เจ้าสาวคือเพื่อนเราเนาะเจ้าบ่าวรูปหล่อนั้นเคยเป็นแฟนฉัน แย่งแฟนเอาไปนอนฟังเครื่องไฟ หัวใจมันสั่นเสียงแขกเมื่อกล่าวเชิญเจ้าบ่าวดังลั่น และคนเก่าเชิญเจ้าสาวอวบอัน เราให้ทั้งสองหอมกัน เขาจูบกันแน่แล้ว เขาหอมกันแน่แล้ว หนูจะชวน พ่อแม่ขยับแต่หนูว่าขยับไม่ได้แล้วแน่ จูบกันเข้าเอาสิเอาจูบกันเข้าช่วยหน่อย เจ้าสาวคงเอียงแก้มนวลเจ้าบ่าวคงด่วนหอมแก้มสิน้อง คนสุขคือคู่บ่าวสาวคนเศร้าคือเราความหนาวใจก็ออกเสียงแขกเมื่อกล่าวเชิญเจ้าบ่าวอยู่ต่อ และแขกคนเก่าเชิญเจ้าสาวอีกน้อง แล้วให้ทั้งสองกอดคอ เขากอดกันแน่แล้ว เขากอดกันแน่ แล้ว โยกหน่อยจ้า โยกเบาๆเดี๋ยวด้านข้างตกใจ คนสุขคือคู่บ่าวสาวคนเศร้าคือเราความหนาวใจก็ออกเสียงแขกล้วนกล่าวเชิญเจ้าบ่าวอยู่ต่อ และแขกคนเก่าเชิญเจ้าสาวอีกน้อง แล้วให้ทั้งสองกอดคอ เขากอดกันแน่แล้ว เขากอดกันแน่แล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า พ่อพ่อแม่แม่จ๋า ต้นข้าวสุปริยา ไม่มีทางเลยค่ะ ที่จะได้มายืนอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่มีพ่อแม่แฟนเพลงคอยสนับสนุนหนูนะคะ และที่สำคัญที่สุด รายการดวลเพลงชิงทุนจ้า เสียงปรบมือให้รายการหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีรายการไม่มีคณะกรรมการทุกท่านนะคะ หนูก็คงไม่ได้เป็นที่รู้จักนะคะ แล้วก็คงไม่มีพ่อแม่แม่ได้มารักหนูเยอะขนาดนี้นะคะ ฉะนั้นหนูขอตอบตรงนี้เลยนะคะ ว่านักร้องเปิดหมวกคนนี้ นักร้องบ้านนอกคนนี้นะคะ จะขอมอบเสียงเพลงตลอดไป เพราะพ่อพ่อแม่ เปรียบเสมือน ดวงใจ ของหนูค่ะ โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งการเชิญ ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดินขอบคุณนะความบังเอิญ ที่แนะนำเธอ สู่ใจ มั่นคง เสมอ ใจขานชื่อเธอตลอดเวลา ถึงแม้รู้ว่า เส้นทางข้างหน้ายังไกล ไม่เคยเลิกฝัน ถึงแม้มีแรงต้านใจ บางคนทัดทานเพียงใด แต่ใจก็ ยังยืนยัน ช่วยคอยคุ้มกัน ความฝันรอฉันได้ไหม อย่าด่วนเลือกเส้นทางใหม่ ระหว่างที่ใจไต่ฝัน บอกใจดวงนี้ว่ามีเธออยู่ตรงนั้น จะทำเพื่อเธอทุกวัน จนกว่าคู่ควรได้มา ผิดมาแค่ไหน หากวันนี้ใจขอสิทธิ์เผยคำ แม้ไม่เห็นหน้า โปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสม จากการพบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ ขอเสียงคนที่รักในบทเพลงลูกทุ่งหน่อยจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ มากแค่ไหน หากวันนี้ใจของสิเผยคำ แม้ไม่เน้นยา โปรดให้เกียรติฟังสักครั้ง สิ่งที่สะสม จากการคบกันผ่านมา ผมเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวง ใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ ข้างๆกระซิบมาว่า พี่เอ ชอบเพลงอยู่เพลงหนึ่ง หนูไม่มีซาวเพลงนี้ แต่ว่าถ้าหนูร้องแบบร้องสดเปิดหัว ค่ะ ใครอยากฟังบ้าง รู้เหรอคะเพลงอะไร ไม่รู้ หลังคาเรือนรูรั่วข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลับเลือน นอนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน ภาพหวังข้างจะยำเตือน ฝันไม่เลือนแต่คงต้องรอ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน สายเลือดความมุ่งมั่น จากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ยังสวย แม้เมื่อไกลใจร้ายก็ออก ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอ ทยอยส่งคืน ขอบคุณค่ะใช่เพลงนี้ไหมคะ เพลงนี้จริงเหรอคะโอ้หนูก็ชอบเพลงนี้เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็จะได้ร้องเปิดคอนเสิร์ต แต่ว่ามันไม่ใช่อะไรเวอร์ชันนี้ มันจะร้องอีกแบบหนึ่ง มันจะร้องว่าฝันไม่เลือน แต่คงต้อง โอ้ร้องได้แล้วเหรอคะ แสดงว่าฟังบ่อย พ่อพ่อแม่จ๋า พี่ๆ ทีมงานกระซิบว่า เพราะว่าแม่อย่าไปขวาง อะไรนะคะ หนาวแสงนีออน อะไรนะ อ๋อ พี่เอกับย่า แม่พี่เอชอบเหรอคะ ย่าด้วย พี่เอขอหนาวแสงนีออน มองดาวใช่ไหมคะ มองดาวใส ผ่านใจเต็มฝัน คนอยู่ทางบ้านจะรู้หรือเปล่า ช่วยร้องหน่อย คืนนี้ มีหนึ่งคนเหงา ฝากคำกับดาวบอกว่าเป็นห่วง ในวันที่นกบินแรมทาง โบกปีกขวางอยู่กลางเมืองหลวง พกความรู้ต่ำกับดวง ติดตามทามทวงหนทางสร้างฝัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่พี่ทีมงานประกาศมานะคะว่าพ่อแม่แม่อย่าขวางทางร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวไม่สะดวกนะคะ แล้วก็อย่าพิงลำโพงนะจ๊ะ เดี๋ยวลำโพงไม่งั้นจะล้มลงมาแล้วเดี๋ยวจะบาดเจ็บ เดี๋ยวจะร้องเพลงกันไม่ได้นะคะ อะไรนะคะ ตู้เพลง ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพลงเนี่ย ขอ ขอขอเยอะนะคะขอเยอะ คอนเซปต์ใหม่ของหนูนะคะพ่อพ่อแม่จำได้ยังคะ จริงเหรอคะ โอ้ เอาเอาพร้อมกันค่ะ สุดยอด จะบอกว่าหนูยังจำไม่ได้เลย แต่หนูนับใหม่หนูนับใหม่หนึ่งสองสาม พูดเพราะเพราะไม่ทะเลาะกับใคร เสียงปรบมือให้แฟนเพลงต้นข้าวจ้า สุดยอดเลยนะคะ ไหนใครเคยไปดูหนูที่เวทีอื่นมั้งคะ ยกมือหน่อย แสดงว่ามาซ้ำเหรอคะ มาแล้วมาอีก ไม่เบื่อเหรอคะ โหห้ามเบื่อกันนะคะเนี่ย ถ้าเบื่อกันหนูเสียใจแย่เลย ใครจะดูหนูคะถ้าว่าไม่ดู แล้วหนูแล้วหนูจะพูดเนอร์พี่เอฟังออกปะคะ ถ้าพูดเนอร์ อ๋อแสดงว่าพี่เอคุยกับย่าแล้วคงสงสัยว่าทำไมพูดเนอร์พี่เอพูดเนอร์ได้ไหมคะ พี่เอพูดตะพี่เอแหล่งใต้ พี่เอต้องสอนหนูแหล่ง แหล่งใต้ใช่ไหมคะ ค่ะ นะโอ้ขอบคุณมากเลยน้องเก่งจัง ขอบคุณค่ะ หนูหนูเมื่อกี้หนูเลื่อน TikTok แล้วเจอเพลงใต้เพลงหนึ่งค่ะ เป็นเพลงที่พี่เจนนี่กับพี่ลิลลี่ร้อง ไม่รู้ว่าจะร้องถูกเปล่านะ แต่อยากลองร้องดูได้ไหมคะ มันร้องว่าอะไร มันขึ้นว่าอะไรนะลืม อะไรนะคะ เพลง เพลงที่เขาร้องในหน้ากาก ใช่ไหมคะ ที่มันร้องว่า สวยแต่รูปจูบไม่หอมกลับชื่นชม ต้องตรอมตรมถึงรักแท้ กายา อันความรักจนหมดใจ ที่มอบให้ ยังไม่ได้แค่แสเสียวปรารถนา รูปไม่งามยามเสียใจ ชายเย็นชา ลั่งน้ำตาเพราะเสียรัก รัก สลาย หนูหนูร้องได้ประมาณนี้แต่จริงๆมันน่าจะมีเยอะกว่านี้ขอบคุณค่ะ ชอบชอบนะคะอ่ะฟังเพลงเร็วๆกันหน่อยไหมคะ เพราะว่าแม่ต้องกางแขนนะคะ เพราะว่าจะได้มีพื้นที่ในการเต้น แต่ว่าห้ามเต้นแรงนะคะ ถ้ายังไม่ได้กางแขน ไปตีหน้าคนข้างๆไปเลยจ้า อ๋อขอบคุณค่ะ ฝากมาแน่เลย ฝนตกบ้านนอกฟ้ามันร้องตึงตึงคำว่ารักที่พี่ให้นึกว่าพี่จะนึกละลาไกล ไปดูเดือนต่างดาวหรือไปเลสาวบ้านไหนหนูนี่ดูพี่เปลี่ยนไปหรือมีแฟนใหม่บอกตรงตรง รักเล่นนะรักแท้หรือว่าแค่คำคำว่าตกหลุมรักว่าสักคำเพราะใจพี่แห้งแล้งลง แล้งลง โอ้ดอกรักแรกไปทำมาแทงแถวไหนโทรไปหาก็ไม่รับสายแล้วมันละปล่อยให้น้องงง น้องงงโทรมาหน่อยไม่ได้นี่ไม่มีแม้แต่ข้อความข้อความคำที่บอกว่ารักที่เคยไปฝากคิดถึงกัน ยังชื่นกัน บอกไม้บอกมือส่งเสียงหน่อยจ้า เขียนฝันฝากไว้ใจพี่ไม่มาสานต่อโทรศัพท์ยังเปิดเครื่องรอใจจดจ่อรอทุกวัน น ทุกวัน งานของยุ่งนิดหรือพี่ไม่มีเวลาว่างฝากรักไว้อีกหลายทางต้องคิวเท่าไรคอยนาน คอยนานคิวเท่าไรคอยนาน ที่รักหรือที่หลอกแค่มาหยอกหลอกให้ฝัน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 เอ้า หมดรักก็บอกไม่ว่ากันจะได้เลิกฝันให้เสียเวลา เสียเวลา พร้อมกันจ้า ขอความสุดท้าย ไม่โทรหาเป็นอันเลิกกันใช่ไหม คำว่าแฟนหากยกให้คนอื่นไป บอกหัวใจว่าให้ลองเจ็บปวดดู ป้าแจงเต้นเหรอทำไมเขากรี๊ดกัน เขียนฝันฝากไว้แต่ที่ไม่มาสานต่อโทรศัพท์ยังเปิดเครื่องรอใจจะจอรอทุกวัน ทุกวัน งานของยุ่งนิดหรือพี่ไม่มีเวลาว่างฝากรักไว้อีกหลายทางคิวเท่าไรคอยนาน คอยนานคิวเท่าไรคอยนาน ที่รักหรือที่หลอกแค่มาหยอกหลอกให้ฝัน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 เอ้าฝัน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  หมดรักก็บอกไม่ว่ากันจะได้เลิกฝันให้เสียเวลา เสียเวลา ขอความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา ไม่โทรหาเป็นอันเลิกกันใช่ไหม คำว่าแฟนหากยกให้คนอื่นไป บอกหัวใจว่าให้ลองเจ็บปวดดู ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่ออีกสักเพลง ต้องช่วยกันร้องดังๆนะคะ น้องกิฟต์เชอรี่ น้องวายโอเคร้องได้ ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันลำไยจะเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา ชื่อนี้ก็มีท่องไปเรียกกันย้าย